ตาสว่างเพราะแสงไฟใจสว่างเพราะแสงธรรมในเช้าของวันนี้มารับธรรมะกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกในหัวข้อที่ว่าผลทานช่วยอะไรเราได้บ้างนิมนต์บรรยายตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรนิมนต์ครับ
ก่อนอื่นก็รับบุญเนาะเจอกันเป็นบุญวาสนารับบุญรับบุญรับบุญช่วยกันต่อยอดพระพุทธศาสนาให้ยาวนานทุกท่านเทอญสาธุ
สาธุ
ก็ ผลทานทำมาแล้วได้อะไรกันบ้าง ก็เอาตามเหตุตามปัจจัยเนาะเอาตามประสบการณ์ ของใครของมันเนาะ ใครสิมีเหตุการณ์จังใดหรือใครมีประสบการณ์จังใดก็ มันเป็นเรื่องเฉพาะส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
ความเชื่อส่วนบุคคลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามหลวงแม่หลวงแม่ก็ต้องตอบส่วนบุคคลเหมือนกันครับ เป็นความรู้เฉพาะตัวที่เราประสบการณ์จริงมาแบบไหน ใครที่ไม่เจอก็อย่าเพิ่งค้านกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะขัดหูกันบ้างหรือขัดใจกันบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับแต่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะเพราะฉะนั้นก็ ผลทานพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าอยากรวยพากันทำทาน อยากรวยพากันทำทานทานไปยังไงอ่ะทานแล้วมันไม่หมดเหรอ ไม่หรอกครับ ทานแล้ว เราต้องทำจิตให้บริสุทธิ์ด้วยนะ อ่าไม่ใช่ไปลังเลสงสัยหรือว่าไปโน่นนี่นั่นอยู่มันก็กังขา มันก็แขขัดแข็งกับขาตัวเองไหมนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นน่ะผลทานช่วยอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นช่วยให้เราสบายใจก่อนอื่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำแล้วสบายใจถ้าเรามีจิตใจที่บริสุทธิ์อ่าแล้วผล ผลมันจะส่งผลให้กับการที่ว่าเรา อาจจะเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่หรือเป็นอะไรที่ไม่ได้ มากมายเกินเหตุเนี่ยเราอาจจะทานไปแล้วอาจจะรู้ผลขึ้นมาบ้างก็ได้ แต่ถ้าหากว่า ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราทานถูกผู้ที่ช่วยเราได้ เราก็จะเห็นผลไวขึ้นไปอีกเห็นไหมว่า เราอาจจะไม่ได้ผ่าตัดก็ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไวไหมครับ ไวไหมครับหรือว่าไม่ได้ยินกันเลยครับ
ไวครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรู้ว่าเรามีเหตุการณ์เรามีประสบการณ์ไหม อ่าตรงนั้นก็คือต้องรู้ว่าเรา มีประสบการณ์อะไร เราก็ต้องมีการ แชร์ประสบการณ์นั้นให้คนได้รับรู้ด้วยแชร์แล้วไม่จำเป็นต้องให้เขาเชื่อเราหรอกครับ เราพูดเอาบุญเราบอกเอาบุญเห็นไหมแค่บอกเราก็ยังได้บุญแล้วครับ เขาเชื่อ ก็ดีไม่เชื่อก็ดีเราได้บุญแล้วง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับใครให้เชื่อ แต่เราบอกแล้วบอกเอาบุญเราตั้งใจว่าเราบอกเอาบุญใช่ไหม
ครับผม
บอกแล้ว เราอย่าไปซีเรียส บอกแล้วอย่าไปเครียดกับเขาเขาทำเขาได้เขาไม่ทำเขาก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเรียกว่าไม่เกี่ยวกันแม่นบ่
ครับผม
อืมเพราะฉะนั้นน่ะเราพูดเราสบายใจแล้ว บุญคือช่วยให้เราสบายใจแล้วเราบอกเอาบุญแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันคนที่กำลังอธิบายอยู่นี้ก็อธิบายเอาบุญบอกไปทางนั้นเองเผื่อใครมีบุญสัมพันธ์เผื่อใครมีบุญที่เรียกว่าเจอ อะไรที่มันเหมือนกันหรือคล้ายกันอยู่เนี่ยก็จะโปเชได้ครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้สายเดียวกันหรือไม่ได้รู้ไม่ได้ เรียนรู้ตามกันได้ ก็ไปคนละอย่างครับไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ใช่ผิดครับ เพราะว่าธรรมะของพระเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ใครรู้ขันธ์ไหนใครรู้แบบไหนก็เอามาจูนใส่กันเอามาเรียงต่อกันให้เป็นหนึ่งเดียว ก็ยิ่งใหญ่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่พูดมาทั้งหมดก็คือประสบการณ์ ส่วนมากแล้วจะนำประสบการณ์มาถ่ายทอดนำประสบการณ์มาบอกกล่าวเล่าสิบกันแล้วไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องเชื่อ ไม่บังคับให้ใครเชื่อด้วย เพราะว่าตนแหละเป็นที่พึ่งตน คนนี้ก็ ตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนมา เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อ แล้วก็ไม่ได้หาศรัทธาหรือสร้างศรัทธาครับเพราะว่าศรัทธาเราศรัทธาตัวเองได้หรือยังแค่นั้น เราศรัทธาเราอยู่กับตัวเองได้หรือยัง อันนั้นสำคัญมากกว่า
ครับผม
มากกว่าที่จะรอให้คนอื่นมาศรัทธาเรา มากกว่าที่จะทำให้คนอื่นเขามาชื่นชมเรา เราต้องตนเป็นที่พึ่งตนได้เราจึงชื่นชมตัวเองได้ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่
นะสำคัญครับอืมถ้าเรา เรื่องนี้ว่าไม่มีเหลือเผื่อคนอื่นได้ไหมครับ มันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไม่ใช่
ครับผม
อืม เพราะฉะนั้นอ่ะ คนทำทานแล้วได้อะไร นี่ไงได้ความสุขทางใจแล้วก็ได้ขยายผลจากที่ว่าเราอาจจะมีอะไรติดขัดอยู่ เราก็โล่งได้หรือทำให้เรารู้สึกได้ในตัวเรารู้ได้เฉพาะตัวนี่ จริงไม่จริง
จริงครับ
จริงค่ะ
นั่นเห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะยิ่งทานถูกคนที่ช่วยได้ด้วย มันไวขึ้น แต่ถ้าหากว่าเรามีอ่าเรียกว่าไฟกองโตอยู่ แล้วคุณจะมาดับด้วยรถ อ่าสมมุติว่าน้ำ น้ำรถหนึ่งอ่ะ ฉีดพูดไปพอไหมครับ
ไม่บอก
ไม่พอหรอกครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ยังต้องขึ้นอยู่กับ วาระ ที่คุณสร้างไว้ แล้วก็วาระข้างหน้าที่คุณ จะต้องดับมันแม่นบ่
ค่ะ
เหตุการณ์ ต่างๆขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราต้องรู้ต้องเข้าใจ เห็นไหมว่า มันไม่มีอะไรที่จะ เรียกว่า ง่ายเสมอไปแต่ต้องเรียนรู้ได้ ไม่มีอะไรเรียนรู้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าเรามาต้องการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันไหมครับ
ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ
อืมเพราะว่าทุกคนมาหาหลวงแม่เนี่ยถ้ามามาแป๊บเดียวเรียนรู้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
มาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็บอกว่ารู้แล้ว รู้อะไร รู้แล้วก็ทำให้ดูแม่นปะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าถ้ารู้แล้วทำให้ดูเลยทำให้เป็นด้วยแม่นปะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเหมือนกันเป็นใครเป็นมันแม่นปะ
ครับ
ค่ะ
อ่า เป็นของตัวเองที่ได้มาแม่นปะมีมา ก็ยังไม่ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
อ่า ก็เรียกว่ายังไม่ได้เพิ่มบาสันทอกแม่นบา
แม่นครับ
นะถ้าได้เพิ่มเราจะเอา ของเราไปทำได้หรือเอาของเราไปผสมผสานกันได้แล้วก็เกิดมรรคเกิดผล เกิด เป็นหนึ่งเดียวกันได้ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่
เราจะไม่ทะเลาะกัน อืม เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้เพราะเรารู้เหมือนกันได้ใช่ไม่ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ทุกคนไม่ไม่เถียงหลวงแม่ก็เพราะว่าที่นั่งกันอยู่เนี่ยก็เพราะว่าทุกคนรู้ได้เหมือนหลวงแม่แล้วไม่มากก็น้อยใช่ไม่ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
สาธุ
อืมจึงเรียกว่าไม่เถียงมันบ่
ครับผม
ครับผม
คันเถียงได้ก็เถียงคือกันแหละมันบ่
ครับ
แมนค่ะ
บ่แม่นบ่แม่นก็ต้องว่าคือกันมันบ่
ค่ะ
อ่าย้อนมันว่าบ่ได้ย้อนอย่างย้อนมันพอกับเจ้าของมันบ่
แมนค่ะ
ครับผม
น่ะนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นต้องเอาให้ถึงจุดนั้นด้วยแล้วก็ให้มากกว่านั้นด้วย อืมจึงมีเหลือเผื่อคนอื่นได้ อืม ชัดไหมครับ
ชัดครับ
ชัดค่ะ
ชัดครับ
อ่าเพราะว่า เริ่มเบสิกก็คือจากเริ่มจากผลทานนี่แหละครับ เมื่อทานทานเป็นเนืองนิดทุกคนทำกันอยู่แล้วทำกันทุกที่ทำกันทุกอย่างอยู่แล้วแม่นบ่ แต่ผลน่ะมันไม่ได้เกิดเดี๋ยวนั้น ไม่ได้เกิดเดี๋ยวนี้แม่นบ่
ครับผม
แต่มันต้องสั่งสมไปก่อน ไปจนถึงว่าไปถึงเจอคนที่ช่วยได้ขึ้นมา มันถึงจะเกิดมรรคเกิดผลขึ้นมาได้อย่างเร็วใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหม อืมทานเนี่ยทานอย่างไรคุณก็ได้แต่มันได้ตามสัดส่วนใช่ไหม อืมเพราะขึ้นอยู่กับเรา เมื่อวันหนึ่งเราไปเจอผู้ที่ช่วยได้ขึ้นมามันก็โป๊ะเชะไหมครับ
โปเชครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแก้ไขได้แม้กระทั่งร่างกายของเรา ร่างกายเราที่อ่อนแออยู่มันก็กลับแข็งแรงขึ้นมาซะอย่างนั้นใช่ไม่ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม เคยไปหาหมอทุกเดือนก็อาจจะไปปีละเดือนปีปีละครั้ง <laughs> แม่นบ้า
ครับ
หรือว่าห้าปีครั้ง <laughs> ดีบ่ค่ะ
ดีอยู่ครับ
เออนั่นล่ะ เห็นไหมมันก็ทำให้เรา เรียกว่าแบ่งเบาภาระหมอไม่ให้ทำงานหนัก เพราะเราอยู่คนเดียวเนี่ยแม่นบ่แรงเข่าแรงออกอยู่ผู้เดียวเนี่ย แม่นบ่
ค่ะ
อืม เห็นไหมเราก็แบ่งเบาภาระหมอไปได้เยอะเลยใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า หมอก็จะได้ไม่เครียดกับเราด้วยแม่นบ่
แม่นครับ
ค่ะ
จักกูจะวิจัยอย่างโดดมันเดี๋ยวแม่นบ่เออ ตัวหาอย่างกับบ่พอบ่พอจักว่ามันเป็นอย่างใช่ไหมบ่เออเนี่ยก็อันนี้ก็ยากเหมือนกันใช่ไหมทำให้หมอรู้สึก อ่าต้องเรียกว่าทดลองยาหรือทดลองเราไปด้วยเหมือนกันแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
อืมเขาก็ต้องเกิดสภาวะเสี่ยงกับเราด้วยแม่นบ่อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างแหละครับ มันเป็นการที่เราจะต้อง เริ่ม เริ่มค้นคว้าหาตัวเองด้วย หาตัวตนที่แท้จริงของเราด้วยแล้วก็ทานแล้วก็ทานจนเป็นเนืองนิดเชื่อว่าทุกคนทานอยู่แล้วแม่นบ่ ทุกคนทำอยู่แล้ว อืมเป็นเนืองนิดเป็นอุปนิสัยทุกคนทำอยู่แล้วทุกคนจึงมีดีกันจึงมาถึงทุกวันนี้หลวงแม่เชื่อว่าทุกคนมีดีกันทุกคน ไม่ว่าใครครับ แต่เราจะอาจจะดีไม่ยังไม่เหมือนกันแม่นบ่
ค่ะ
อืมไม่มีใครเหมือนกันหรอกครับอ่าคนพูดนี้ก็ต้องอาจจะ ดีแบบนี้อาจจะขาดแบบนั้นแม่นบ่ เพราะมันต้องเติมเต็มได้เสมอแม่นบ่อ่าถ้าเราเติมเต็มไม่ได้ถ้าเราบอกว่าเราพอแล้วเรามีแล้วเราเยอะแล้ว เราได้เติมไหมครับ
ไม่ได้เติม
ไม่ได้เลย
เราบอกเรารู้แล้วเราก็รู้เท่าที่เรารู้แม่นบ่
ครับ
แม่นค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะรู้กับอย่างอื่นได้อีกมากมาย ก็เปิดใจเท่านั้นจึงได้แม่นบ่
ครับผม
อืมเพราะนี่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเปิดใจ อืม จริงๆแล้วว่าหลวงแม่ อาจจะดูว่าแปลกๆเนาะ แต่ไม่แปลกหรอกครับ เมื่อก่อนก็คิดว่าตัวเองแปลกๆเหมือนกันแต่เมื่อถึงที่สุดแล้วอะ แปลกแต่จริงก็มีอีกมากมาย หรือแปลกแต่ไม่จริงก็มีอีกมากมายแม่นบ่
แม่น
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราต้องรู้ตัวเราเองด้วย จริงคือจริงไม่จริงคือไม่จริง เรายืนหยัดอยู่ ได้ด้วยตัวเราเองตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ แล้วเราจะต้องไปรอใครไหมครับ
ไม่ไม่
ไม่ค่ะ
อืม เพราะเราสามารถอยู่ของเราได้ อยู่กับกองขยะก็ได้อยู่กับใต้ต้นไม้ก็ได้อยู่กับอะไรก็ได้แล้วอยู่กับขี้โคลนขี้ตมก็ได้แล้วเนี่ย เรา เป็นทุกข์ไหมครับถามเจ้าของแม่นบ่
ครับผม
นั่นต่างหากครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เท่ากับอะไรชีวิตเราเป็นทานแล้วเหมือนกันแม่นบ่
ครับผม
อ่าชีวิตเราเป็นทานให้กับทุกคนได้เห็นว่าเราทำมาทุกอย่างเนี่ย เราเริ่มมาจากตัวเองแล้วก็มาเป็นธรรมทานให้ ว่าจริงๆแล้วทุกคน ดีกันอยู่แล้วแค่เอาดีให้มันมากขึ้นหรือว่าเอาดีมาต่อดีกันให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคง ก็ดีกว่าหรือไม่ดีกว่าก็ขึ้นอยู่กับทุกคนเลือกมันบ้า
ครับผม
ค่ะ
ผลทานบอกได้เลยว่าผลทานเมื่อถึงที่สุดแล้วเป็นปึกแผ่นแน่นอนครับ อืมเห็นไหมอ่ะเป็นปึกแผ่นที่เราเรียกว่าอนัตตา มันไม่ต้องมาเรียกว่าหาเรื่องทุกข์มาให้เราหนักทุกข์หนา มันก็ทุกข์เบาขึ้นมันบ่
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะผลทานนั้นมันทำให้เราโล่งและกว้างและไกลออกไปมันบ่ ใช่ไหมครับ
ชัดครับ
ชัดค่ะ
ผลก็คือ ว่าภาษาทั้งพี่ว่ามันสวงวะแมนบ่
แม่นเจ้าค่ะ
แม่นค่ะ
อืมการเจ้าเสียว่าบ่บ่บ่ขอประทานบอกก่อนที่นั่งปฏิบัติเอาดอกเจ้าก็เอาบ่ปวดอันนั้นปวดนี่กินข้าวก็บ่ได้อันนั้นก็บ่ได้ได้เฮ็ดบ่ล่ะคะ
บ่
บ่
ได้ปฏิบัติบ่คะ
บ่
บ่ค่ะ
ไปโรงพยาบาลสักวันเนาะไป ไปบำบัดตัวเองก่อนแม่นบ่
แม่นครับ
ค่ะ
ชัดไหมครับ
ชัดเจ้าค่ะ
เออเสียเวลาบ่คะ
เสียเจ้าค่ะ
เสียเวลา
เสียเงินบ่คะ
เสีย
เสียหมด
เสีย
อ่า
เจ้าค่ะ
หมดความรู้สึก
อ่า บ่ได้เสียแต่เฮาเด้ผู้มาเยี่ยมก็เสียแม่นบ่
แม่น
แม่นครับ
ลูกหลานอยู่ไสก็ต้องมาเบิดแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
เสียเงินบ่ค่ะ
เสีย
เสีย
หมด
เสียล้างงานบอกนะ <laughs> นั่นแล้วเห็นบ่ ทำให้อ่า ผลมันกระจายออกไปอีกหลายอย่างเลยครับเพราะนั้นถ้าเราทำได้ และเข้าใจ แล้วทำอย่างถูกต้องจริงๆเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็ก
ใช่
เรื่องเล็กก็หายไปเลยแม่นบ่
ใช่เจ้าค่ะแม่น
ครับผม
เออการเห็นบ่ถึงนี่เรื่องเล็กก็เป็นเรื่องใหญ่แม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะกลับกันอยู่นี่ล่ะ
อืม เรื่องใหญ่ก็บ่ต้องเว้ากันเลยแม่นบ่
เจ้าค่ะ
ค่ะ
อืม
บ่มีก็มาจากไสบุ
อืม นั่นแหละเพราะฉะนั้นน่ะ
เกิด
ให้เรารู้ว่าเนี่ยคือผลทานเห็นไหม
เจ้าค่ะ
ผลทานได้ทุกอย่างเลยแม่นบ่
แม่น
อ่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เรื่องแห่งการสมมุติโลกแห่งการสมมุติเพราะฉะนั้นผลทานนี่แหละครับต้องสมมุติให้เรา อยู่บนโลกใบนี้ได้ ชัดไหมครับ
ชัด
ชัดครับ
ชัดค่ะ
ถ้าคุณจะต้องไปเรียกว่าไปนิพพานน่ะ มันอีกเรื่องหนึ่งที่หนทางยาวไกลแม่นบ่
แม่น
อืม ให้มันรู้จักคำว่าอิ่มซะก่อนค่อยไปเรานิพพานนั่นแม่นบ่
แม่น
ครับ
คันเมื่ออิ่มมันสิไปหัวตะพานไปโดดน้ำตายแม่นบ่
แม่นครับ
แม่น
อืมนั่นแหละครับอืมเพราะฉะนั้นก็เอามันเป็นขั้นขั้นตอนไปแม่นบ่
แม่น
อืมถ้าข้ามขั้นตอนมันข้ามไม่ไหวมันก็ตุ่มลงไปแม่นบ่
แม่นครับ
แม่น
เออ เดี๋ยวก็สิบอกว่านรกเจ้าคุมก็สิไปอีกละแม่นบ่
ครับผม
แม่น
อืมมันเครียดหลายแม่นบ่มันทุกข์หลายนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักการสละ เราก็จะทุกข์น้อยลงแม่นบ่
แม่น
อืม นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นน่ะพระพุทธเจ้าพูดถูกทั้งหมดแหละครับ อ่าฝากไว้เนาะเอามีอะไรถามไหมครับ
เดี๋ยวถามบุญคืออะไรครับ แล้วก็สามารถช่วยอะไรเราได้บ้างครับ
บุญคืออะไรบุญคือความสุขก่อนอื่นนะเราถ้าเรามีจิตที่บริสุทธิ์นะถ้าบอกไปปุ๊บเรามีความสุขใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรามีความสุขเรายิ้มแย้มแจ่มใสได้ นะ คือความสุข แต่พอมันขยายผลถ้ามันมากนะเราจึงขยายผลขยายผลให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิดเรามีความสุขไปด้วย ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าบุญมันน้อย คนใกล้ชิดเราก็เดือดร้อนแม่นปะ
แม่น
แม่นครับ
เข้าใกล้ก็ร้อนแม่นปะ
ครับผม
แม่น
บ้านก็ลุกเป็นไฟแม่นปะ
แม่น
แม่นครับ
แสดงว่ามันน้อยแล้วแม่นปะ
แม่น
ค่ะ
ฝ่าวตืมเด้อพวกสูแม่นปะ
แม่นเจ้าค่ะ
เออเพราะฉะนั้นน่ะ ต้องรู้นะว่าบุญ ก่อนอื่นทำให้เราสุขหรือสงบสงัดได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนั่นเอาจากบุญครับแต่มันอาจแค่หล่อเลี้ยงใจเราหรือหล่อเลี้ยงกายเราได้คนเดียวแต่คนใกล้ใกล้เข้าใกล้เราร้อนหมดเลยย้อนว่าเฮาบ่มีพลังบุญพ่อที่จะให้เพิ่นร่มเย็นได้แม่นบ่
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรีบเติมไหมครับ
รีบเติมครับ
ต้องรีบทำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีเหลือเผื่อคนอื่นได้ก็คือเราต้องมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าเราจะได้รู้เข้าใจแล้วก็เป็นธรรมทานให้กับตัวเองและผู้อื่นได้ก่อนอื่นเป็นธรรมทานให้กับตัวเองก่อนสอนตัวเองเป็นแม่นบ่บอกตัวเองได้แม่นบ่
ครับผม
อืมเราจึงอาจหารบอกคนอื่นแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
อ่าเราบอกคนอื่นเราก็ไม่ต้องมาให้เขามาเชื่อเราแม่นบ่
ใช่
ไม่ต้องเชื่อเราหรอกแม่นบ่
แม่น
เพราะเราพูดเพราะเราเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเราแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
แล้วเราก็พูดเพื่อให้เอาบุญบอกเอาบุญบอกแค่บอกก็ได้บุญแล้วจบบ่
จบครับ
จบค่ะ
ย่างหนีโหลดแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
เขาได้บุญแล้วแม่แม่นบ่
แม่น
แมนครับ
แม่นค่ะ
เออบ่ต้องไปง้อเพิ่นหรอกว่าเพิ่นสิเห็นบ่เห็นแม่นบ่
ค่ะ
เรื่องของเพิ่นที่ล่ะแม่นบ่
แม่น
เออพอเขาได้แล้วแม่เขาบอกเขาเอาชีวิตเป็นธรรมทานแล้วเขาได้แล้วได้แต่ไปแรกชีวิตเป็นธรรมทานหรือว่าเอาธรรมะเป็นธรรมทานนั่นเองธรรมะเกิดจากการกระทำของเรากายวาจาใจเมื่อเราเอาชีวิตเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงแล้วครับชัดหรือยังครับ
ชัด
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 ได้ไป
ครับ
ค่ะ
ซื้อไปหามาไหม
ไม่
ไม่ค่ะ
ใครบอกไม่ได้ซื้อซื้อมาทั้งชีวิตแม่นบ่เมื่อมาเท่าไหร่ก็สิมาหอดผีแม่นบ่
แม่นค่ะ
ซื้อมาทั้งชีวิตไม่แล้วไปบอกว่าไม่ได้ซื้อนะกูซื้อมาทั้งชีวิตแล้วกูหมดมาทั้งชีวิตแล้วกูจึงกล้าพูดเสียงดังแม่นบ่
ค่ะเจ้าค่ะโอ้
<laughs>
อันจิจะลูก
มึงหูบ่ว่าชีวิตกูนี่มันมีค่าซ้ำนั่นบอกมันบอก
แอน
มาเที่ยวนี้ก็ยังว่าจะบ่ซื้อ
ว่าบ่ได้ซื้อบ่กูซื้อมาทั้งชีวิตกูยังว่าเสียงดังกูว่าบ่ได้คักคักคักอยู่เนี่ยบ่ยอมว่ากูกูนี่ดิกูเบิดมาแล้วมันบ่
แม่
กูพ่อมาแล้วเนี่ยกูบ่ตายดิกูมันซ้ำไหนแล้วมันบ่
แม่
นั่นล่ะอย่าไปบอกว่าบ่ได้ซื้อนะโอ้ยเดี๋ยวดีดาเด้อเดี๋ยวบอกด้า
ใส่กับบ่ได้
เออชีวิตเจ้าบ่มีค่าเลยบ่
ใส่กับบ่ได้โอ้
อ่าแม่นบ่
จะได้เห็นมัน
อืมเมื่อซ้ำไหนแล้วแม่นบ่
เจ้าค่ะ
อืมเอาเฮามีบ่ว่าพ่อแม่เลี้ยงมาเฮามาเมิดบาทเดียวมีบ่
บ่
บ่มี
เออจักล้าน <laughs>
เบิดหลายอยู่ก็สิใหญ่
เออ ยังว่าบ่บ่บ่ได้ซื้อว่าสั่น
เพื่อสิให้เป็นคน
อืม ซื้อมาเบิดแล้วแม่นบ่อ่าซื้อทั้งผิดทั้งถูกแม่นบ่
แม่น
อ่าซื้อแล้วกูจึงมาเทให้พวกมึงดูดิแม่นบ่จบบ่
จบเจ้าค่ะ
มึงเลือกเบิ่งที่แหละกูอันไหนอยู่นี่แม่นบ่เห็นบ่นี่บอกว่าถ้าเขาจะเอาบอกว่าจะเอาชีวิตเป็นธรรมทานมันต้องพูดได้แม่นบ่
เจ้าค่ะ
กูละทั้งเมาทั้งมันกูทั้งมืดเลยนะแม่นบ่โอ้บ่เนี่ยกูบ่ซ้ำไหนแม่นบ่ มาเอามันคักๆนี่แม่นบ่เออ อืมเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าไม่ได้ซื้อมานะโอ้ชีวิตทั้งชีวิตไม่ซื้อไม่ได้หรอกซื้อมาหมดแล้วมันว่า เสื้อผ้าก็ยังซื้ออยู่มันว่า ไม่ไพ่ยังบอกว่า <laughs> ยังมาหาตอบลงแม่ว่าไม่ได้ซื้อนะ
อันให้บ่ซื้อมันสิได้
เออเห็นบ่ เออถ้าเราไม่ลงทุนมาถึงวันนี้เราจะได้มานั่งพูดไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่
อืม โยมแม่ก็สิเถียงหัวจนไปคือกันแหละมันบอก
แม่น บ่เบิด
สิหลอกข้อคุยกันคือกันแหละวะแม่นบ่
แนวบ่กด สาธุ
เฮ้ยก็สิมาหอดมือนี่คอยเบิดซ้ำใดหูบ่แต่มันบ่เออ ก็จะเราจะหล่อเลี้ยงให้เรามาถึงวันนี้ได้ แล้วก็จะให้เรา กล้าแสดงออกได้ถึงป่านนี้ก็แรงแรงอย่างแรงกดดันในเฮาที่พ่อมาแล้วแม่นบ่
เจ้าค่ะ
นะ พ่อจงว่าบ่ย่านที่ยังแหละพ่อบ่ ไม่ย่านกูก็ตายคือเก่าบ่ย่านกูก็ตายคือเก่ากูย่านเฮ็ดหยังนี่แม่นบ่ สอนเจ้าของได้แล้วแม่นบ่ ไม่ อืม ไปที่นี่ใครเตะมันเตะขึ้นเราแม่นบ่ เพราะว่าอะไรเพราะเราก็มีบ่าวคอยดูแลเราอยู่แม่นบ่
ครับ
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวบ่าวเนี่ยมันต้องทำงานแม่นบ่ บ่าวเนี่ยมันต้องทำทุกอย่างแม่นบ่ มันสิดึงดังเมื่อใดก็บ่ฮู้กันคือกันแม่นบ่
แม่น
เจ้านายตามบ่ทันเด้แม่นบ่เจ้านายข้ารับมันแม่นบ่ อย่าเด้อแม่นบ่อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหรอกเจ้านายสิประกันเอาดอก ชัดไหมครับ
ชัดครับ
อืมเพราะฉะนั้นชีวิตเป็นธรรมทานคำว่าชีวิตเป็นธรรมทานนี่ประเมินค่าบ่ได้แล้วแม่นบ่
แม่นครับ
เฮ้ย ไผสิมาตั้งราคาให้บอกว่าเอาดอกแม่นบ่เพราะว่ากูบ่ทันได้ขายแม่นบ่ เฮ้ยแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นอย่าว่าชีวิตเราเออบ่ได้ซื้อมาเด้อบ่ได้มันซื้อมาหมดแล้ว เมื่อเท่าใดล่ะมันจะมามาอยู่กับหลวงแม่ก็ยังเบิดหลายอยู่แม่นบ่
หาบ่ได้เอาโลด
เป็นล้านเลย
จนว่าลืมข้าวบ่อย่างเดียว
ซื้อมาหมดแล้วซื้อตั้งแต่เกิด
ซื้อมาเมื่อน่ะซื้อจะผ่าอ้อมบุญแม่นบ่
ซื้อแต่เกิดจนมาฮอดเท่าปานนี้
เฮ้ย
แต่ก็
ข้าวปลาอาหารพ่อแม่เลี้ยงมาซ้ำใดแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
บ่เบิดบ่
หมด
อืมพ่อแม่เบิดบ่เฮาบ่ได้ซื้อแม่นบ่
แม่นอยู่พ่อแม่หมด
พ่อแม่เป็นคนซื้อ
แล้วแล้วสิบ่ใส่บ่ แม่นบ่ล่ะว้ายน่ะยังว่าบ่มีค่าอยู่แม่ มันประเมินค่าไม่ได้แล้วมาถึงวันนี้แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
อืมยังบ่ทันได้ตอบท่านไปอยู่ ค่าเรียนบ่จบอยู่
เรียนบ่จบจักเที่ย
เห็นบ่ล่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่ามันเรื่องจริงนะอืม แล้วก็การจะเรามาถึงวันนี้เนี่ย เราต้องผลักดันตัวเองเท่าไหร่แม่นบ่
ใช่ครับ
ต้องอดต้องทนเท่าไหร่แม่นบ่
แม่น
อืมแล้วไผบอกว่าบ่ได้ซื้อบ่ได้หาบ่บ่ได้พ่อคอยบ่เสือเจ้า จะมาตัวคอยทำ
บ่ได้ซื้อตัวกับของบ่ได้ซื้อ
มันเบิดมาซ้ำใดแล้วมันบ่อืมมันพ่อมาซ้ำใดแล้วมันบ่
แม่นครับ
อืมเพราะฉะนั้นน่ะแค่เอาชีวิตมาเป็นธรรมทานเยอะครับมันประเมินค่าไม่ได้ครับ แต่เราพูดความจริงจากใจของเรา เอ่อเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันประสบการณ์จริงประสบการณ์จริงเนี่ยคือเราอยู่ในโลกียธรรมที่เราต้องทำอยู่เนี่ยมันบ่ มันยังไม่ถึงกับเข้าโลกุตระได้ เรายังละไม่ได้ก็อย่าเสียใจ แค่ทำให้ดีที่สุด สุดชีวิตที่ทำได้ แล้วมันเป็นอัตโนมัติไปเองชัดไหมครับ
ชัดครับ
ชัดครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็เริ่มจากเบสิกขึ้นไปนะครับ ทำได้แล้วก็ไม่ว่ากันทำได้แล้วไม่มานั่งด่ากันทำได้แล้วไม่มานั่งว่ากันอยู่หรอกครับ ถ้าพูดก็พูดด้วยเหตุผลมันบ่
ใช่
อืมยอมรับกันที่เหตุผล ยอมรับกันที่ความเป็นจริงที่สามารถที่จะรู้ได้เข้าใจได้ แล้วรู้ก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกันมันบ่
ใช่
ทุกคนเรียนรู้อะไรก็ได้รู้อันนั้น เพราะฉะนั้นก็จะให้เหมือนกันไม่ได้ ชัดไหมครับ
ชัดครับ
แล้วรู้หรือยังนะบุญเป็นอย่างไรทีนี้
ดูแล้วครับ
เออรู้แล้วเนาะรู้แล้วพอแล้วเนาะจังใด อืม ลงแล้วเนาะ
ครับ
มีอย่างอีกบราคาข้างหลังนั่น บอแล้วเนาะ
รู้แล้วค่ะว่า
อาญาติมาอีนาสามเนาะ
ขึ้นแล้วพอแล้ว
เอาเอาว่าเป็นอย่างอ่ะแต่เอารับบุญรับบุญรับบุญช่วยกันจรงพระพุทธศาสนาให้ยาวนานพ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเทินสา
สาธุ